คู่ที่ 8 ของรายการ 8 ปี ระหว่างปราสาทอารีนากับโรงเรียนบ้านกล้วย และช่วงที่อันตรายที่สุดนั่นคือหัวหน้าทีม เสียงแดง เป็นการเล่นที่เสี่ยง เสี่ยงอันตราย เสี่ยงแดง เรียบร้อยมันไม่เลือกตามโค้ช <laughs> โค้ชบอกให้เลือกฝั่งนั้นมันไม่เอา มันเอาฝั่งนี้เฉยเลย
ลงไปลงไปใส่สุดซ้ำลงไปลูก ใครไม่ใช่ตัวจริงมาแอมไป โอ้เล่นไอโอเล่นเลยไอโอเนี่ย เล่นเลยตัวไหนเอฟ มาเล่นมาเล่นมาเล่น
นะครับผลคะแนนแบบเรียลไทม์ตอนนี้นะครับรุ่น 8 ปีนะครับบิ๊กแมตช์อะคาเดมี่นะครับนำเป็นอันดับหนึ่งนะครับมี 7 คะแนนนะครับตามด้วยสังขะฟุตบอลอะคาเดมี่นะครับ 6 คะแนนนะครับปราสาทอารีนาลำดับที่ 3 นะครับ 4 คะแนนนะครับโรงเรียนบ้านกล้วยนะครับ 3 คะแนนนะครับและสุดท้ายนะครับ ดีดีอะคาเดมี่นะครับยังไม่มีแต้มเลยนะครับ
ไปเลย
<laughs>
โอ้
แยกกันออกไปมาเฮ้ยอย่าเดินตามกันเลย ทุ่มให้แกนเลยให้แกนทุ่ม ให้แกนโซดาแกนอาแกนอาแกนอาแกน เฮ้ย เตะขาบนของมันแหละ เอาแก็บดึงแก็บ
ไอ้แก้วเป็นนักมวยหรือเปล่าอ่ะ
นักมวยนักมวย
ใช่ไหม
ตีเขาแล้วหนึ่งครั้ง
นั่นแหละ
ต่อไปต้องตีศอก โซดาหมูแยกกันออกดิเอ้ยคน เก็บบอลหมู เออ ไปเลยตามไปตามไปหมูตามไปลูกตามไปเลยหมูตามไปหมู เฟรมข้างหลังเฟรม กัปตันข้างหลังกัปตัน กัปตันข้างหลังกัปตัน กัปตันข้างหลัง โซดาเอ้ยโซดา
ไปหนึ่งหนึ่งต้นกล้าทำยังไงอ่ะ
โอ้ไปโอ้ไปกับคนหมูดูคนด้วยหมู
วิ่งไปบีบวิ่งไปบีบเลยบีบเข้ามา บีบเข้าบีบเลยเบียดเลยเบียดเลย ไปเลยไปเลย
เฟรมขยับมาหน่อย ดีมากลูก อ้าวได้ เอาทุบกัน เฮ้ย กันไป ออกนอกสนามดีมากเอาไหม ไปอยู่ในสนามเลยอยู่ข้างนอก ไปริมเส้นขึ้นไป ไปเลย
เบียดเลยเบียดเลยไม่ต้องเอาข้างหลัง ขึ้นเบียดเลยขึ้นเบียดเลย
เฮ้ยไปดูทำไมชุด
ตามดูตัวบอลเร็วไปไม่ต้องตามดิ
ลุย
ไปไม่ต้องตาม ไปปุ๊บปุ๊บ แน่มองแน่
หมูขยันวิ่งเลยพี่หมู เตะถือเป็นบาด
แน่ แน่ ข้างๆว่างเลยเลี้ยงจ่ายด้วย ตัน
โซดามาเลยโซดามาเลย โดน
ไป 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 มองตรง เบียดเลยหมูเบียด
เอาหมูเตะข้างหลัง เอาหมู
ไป
ก็เตะเขา
เบียดเลยเบียดนะบอลไปเลย
แย่งยิง เอาแล้ว บอลเซ็ตมึงไงข้างกลางแล้ว แกตอดแล้วลูก แยกกันเลยแยกกันเลยอย่าไปกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปักปักปัก เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย
ไปจิ้มเตะ ไป แกจิ้มไปจิ้มไปแกจิ้มไปจิ้ม เอามู เอาเด้อไล่เอาเด้อเด้อไล่เด้อ
คู่นี้ไปกินข้าวก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้มีของเราเตะ
ฟิล์มฟิล์ม ฟิล์ม
อีกคู่นึง
ฟิล์ม
อ๋อ
เอาฟิล์มดูข้างหลังดูข้างหลังเลย
ถ้าหมดคู่นี้ แล้วขนมจีนมากินว่ะอยู่นี่ขนมจีน
เออ โค้ชกินไหมโค้ชไม่กินข้าวหรือกินข้าว เอาส้มตำเหรอ อ๋อ นี่ไงเอามาก็ได้เผื่อกรรมการเออ ใช่ กรรมการไม่ได้กินข้าวนะสองคนอ่ะ ยัง ใช่15
แต่ข้าวกรรมการเตรียมไว้แล้วใช่ไหม
นี่ไงไม่พอกล่องไม่พอก็เลยใส่ถ้วยเอา โอ้
หมูหมูหมู โซดาโซดา ไป จิ้มจิ้มโซดาจิ้มจิ้ม เรียกไปเรียกไป เรียกไปโซดาดึงดึง
อ๋อเก่งแท้คนนี้
จิ้มให้ปูจิ้มให้แก้มเร็วเร็วให้แก้มให้แก้มเร็ว
ประชาสัมพันธ์ภายใน คู่ที่ 8 รุ่น 10 ปี ศรีขอรภูมิอะคาเดมี่กับ BD อะคาเดมี่นะครับขอเบรกให้ผู้ตัดสินได้พักทานอาหารกลางวัน สัก 10 คู่ต่อไป 8 ปี
ใคร
บิ๊กแมทอะคาเดมี่ ดีดีอะคาเดมี่โอเค นิมนต์
น่ารักมาก
ขอต้อนรับตำนานทหารน้ำราชนาวี อดีตกองหลังจอมโหดปัจจุบัน ปลัด ขี้ดื้อ <laughs> จากอบต.ชบ แปลว่าอบต.หยุด สังขะ สุทนธนูสินกองหลังราชนาวีรุ่นพี่ไอ้ทวันวิทย์ ให้ เดี๋ยว นี่รุ่นพี่เองราชนาวี สุทนธนูสินกองหลังราชนาวี เอ็งไปดูในตำนานดูซิว่ากองหลังจอมโหดลงทุกนัดต้องใบเหลืองใบแดง สุทนธนูสิน
เร็วเร็วธนาไล่เร็วฮึดหน่อยฮึดหน่อยธนา หมู ข้างหลัง เอาเด้อหมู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 ไม่มีคนเลยหน้าโก้เฮ้ย หมูลงไปลงหน้าโก้หน้าโก้เร็วเร็วลงไป
ข้าวเหนียวมาก่อน
เร็วเร็ว
ส้มตำข้าวเหนียวมาก่อน
สกอร์ตอนนี้ใครนำ
กล้วย
บ้านกล้วยนำอยู่นะครับ 1-0 ถ้าบ้านกล้วยชนะนี่ต้องยกความดีความชอบให้กับกัปตันทีมเนอะมันเลือกข้างถูก โค้ชบอกให้เลือกอีกข้างหนึ่งมันเลือกอีกข้างหนึ่ง <laughs> เอาสงครามยังไม่จบ ตาควายครับยังไม่เริ่ม อย่าเพิ่งดูสกอร์ บ้านกล้วยไม่มีไอ้เบาหวิวเชียร์ไม่สนุกเลย โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วนี่แหละไอ้เบาวิวเองไม่ยอมไปเป็นกองหลังเห็นไหมเขาเจาะยวนเลย 1-1แล้วตอนนี้อ้าว
เอออีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว
เห็นไหมไอ้เบาหวิวเองไม่เป็นกองหลังโดนเขาเจาะยวนอีกแล้ว
ต้องให้เบาอยู่ลง
ทีนี้ความผิดยกให้เบาหวิวเป็นแพะ
เฮ้ย ล็อกคอ ล็อกคอ ของกรรมการใช่ไหม
ในรุ่น 10 ปีนะครับเราจะเบรกหลังจากคู่นี้แข่งขันเสร็จ ประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็ให้ ศรีขอรภูมิอะคาเดมี่และ ดีดีอะคาเดมี่ได้เตรียมตัวรอวอร์มเล่นในสนามได้นะครับประมาณ 10 นาทีให้ผู้ตัดสินได้พักเบรกสักครู่นะครับ 10 นาที นะครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ก็ยังเหลือการแข่งขันอีกทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 อีก 8 คู่ในรุ่น 10 ปีนะครับ ส่วนอันนี้ทีม เทศบาลวัดเกียงอีจากอุบล ขอจากศรีสะเกษ ศรีสะเกษมีเขาอะไร มันจะมาร้องเพลงชาติมันจะมาอ้อนร้องเพลงเอาเพลงมาร์ชโรงเรียน มันจะมาร้องเพลงมาร์ชโรงเรียน
เล่นทางนู้นนะไม่มาทางนี้นะลูก
บ้านกล้วยไม่มีอะไรจะเสียแล้วนี่คือนัดสุดท้าย เวลาก็ถอยลงไปเรื่อยๆ เอ้า ลุ้นประตูตีเสมอให้ได้ ตีเสมอให้ได้ บ้านกล้วยบานาน่าสคูล เอาหน่อยไอ้แก้มอยู่ไหนถึงไอ้แก้มไหมไอ้แก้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 ม ไอ้แก้ม ฟาวไอ้แก้มเองไปเตะประตู โอ้เองไปเตะโกโอ้เองไปเตะผู้รักษาประตู
ฮะ เอาบอลมาให้เขา
ขาเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายกขาเว้ยไอ้แดง
เออ เนี่ย
เอาหน่อยบานาน่าสกูลไอ้แก้มโอ้ยแก้ม โดนเข้าข้างหลังชายกับชายโอ้ยนี่ชายกับหญิง โอ้ เขามีแต่ฟุตบอลชายกับชายเข้าข้างหลังมีแต่การฟาวล์ อันนี้ชายกับหญิงตัว ยิ่งกว่าฟาวล์ มันต้องมีเหลืองด้วยเนอะนี่ ลูกนี้ โอ้สนามหนึ่ง อะไรเรา
โม เสาสองลูกเสาสอง
โอ้ปราสาทอารีนา
โม อาโม
โอ้ตีเสมอ
เสาสองเสาสอง ติดเสาเลย
ตีเสมอนี่เนาะนึกว่าจะชนะโอ้ย เอาโอ้ยเอาเลยเว้ยบานาน่าสกูล ตีเสมอได้โอ้ยสุดยอดโอ้ยต้องยกความดีให้กับกัปตันแหละ โค้ชบอกให้เลือกฝั่งนู้นมันเลือกฝั่งนี้
จะหมดเวลาแล้ว
ส่วนไอ้เบาหวิวเองเป็นแพะ เฮ้ยไม่ใช่เป็นหมูนะเองเป็นแพะเองไม่ยอมลงไปช่วยสกัด2-2ครับ2-2โอ้สนุกครับสนุกครับบอล8 ปี ปราสาทอารีนา โอ้ยต้องยกความดีให้กับกัปตันทีมที่ไม่